อาหารเช้านานาชาติ
ขอบใจจ้ะแม่
จ้า ของชอบเลยนะนั่น เดี๋ยว เหลือง
มงคล
แดง
เศรษฐี
เขียว
อุปถัมภ์ รอพ่อแป๊บนะลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตายแล้วลูก ที่มันสุดยอดมาก
ก้มหัวลูกก้มหัวลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมงคลทั้งตัวนะลูกนะ
สาธุครับ
สาธุลูกสาธุ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ซ้ายนำลูก ซ้ายนำ
ซ้ายนำ
ซ้ายนำลูก
ใช่ จ้า
เรื่อยๆลูกเรื่อยๆซ้ายนำไปเรื่อยๆลูก
ใช่ลูกไปไปไป เอาซ้ายนำขวาตามซ้ายนำลูกซ้ายซ้ายซ้ายลูก
ซ้ายซ้ายนะซ้ายนะลูกซ้าย
อุ้ย
สายนำ
ซ้ายนำ
ซ้ายนำลูก
รู้งี้น่าจะเลือกร่างยาเสงี่ยมตั้งแต่แรก
เฮ้ยคุณ เดินอะไรของคุณเนี่ยฮะ เมื่อคืนเมาหนักจนเพี้ยนหรือไง
เออช่างมันเถอะ
นี่ ทำอะไรเนี่ยก็รักษาภาพลักษณ์ของน้องเมฆเขาหน่อยนะน้องเขาเป็นเด็กเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อแม่เขาสงสัยเอาหรอก
เข้าเรื่องภารกิจยัง เขาแล้วบอกด้วยนะ
ไป แล้วผมต้องเริ่มจากอะไรฮะทำยังไงถึงจะเลิกเห็นผี
แล้วลองวิธีไหนมาบ้างแล้ววะเล่าให้ฟังดิ